มาแล้วหาลี่ไล่ตกบรรดาเกรียนทั้งหลายจากสำนักวิญญาณและสำนักเคลื่อนวิญญาณในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองคัมภีร์วิถีเซียนหวนกลับเทียนหนานภาคสาม หลังฟังสปอยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาพร้อมแล้วก็มาดูพี่หาลี่โชว์โหดกันเลยดีกว่า นอกเมืองจยาหยวนห่างจากหาลี่ประมาณสองร้อยลี้ปรากฏแม่นางฮั่นกับแม่นางหลิว จากสำนักเคลื่อนวิญญาณกำลังตามสัญญาณ จี พี เอส ที่ทานกวิญญาณจือมู่ปล่อยสัญญาณออกมาโดยอาคมของสำนักเคลื่อนวิญญาณทำให้ทานกวิญญาณที่อยู่กับหาลี่ปล่อยสัญญาณ จี พี เอส ออกมา ทั้งสองนางมั่นใจว่าอาคมที่ลงไว้กับทานกวิญญาณนี้ฉมังนักแถมอยู่ห่างกันกว่าสองร้อยลี้แม้ระดับหยวนอิงก็ไม่มีทางรู้ว่ามีสัญญาณ จี พี เอส ออกมาให้คนอื่นตามสัญญาณได้ บอกเลยพลาดพลาดแล้วก็พลาดหาลี่คือรู้ตัวแล้วเจ้าว่ามีคนตามสัญญาณ จี พี เอส มา ตอนนี้กลุ่มของแม่นางทั้งสองเห็นจอเรด้าแล้วว่า จี พี เอส ทานกวิญญาณหยุดนิ่งหยุดไม่พอกับตรงดิ่งมาทางพวกตน ตอนนี้ก็เพ่นสิเพ่นอย่างไวรออะไรรู้ตัวแล้วละมหันตภัยกำลังมาเยือน จังหวัดนรกก็มาโบบะสิทธิน้องหญิงฮั่นและสิทธิน้องหญิงหลิวบังเอิญโบบะกับสองเท่าตัวแสบจากสำนักวิญญาณซึ่งฝ่ายนี้กำลังตามหาตัวฆาตกรที่ลงมือสังหารคนของสำนักวิญญาณที่หุบเขาเมเปิลเหลือง เจอกับกลุ่มของสองสาวเกิดการเผชิญหน้าระหว่างสองสำนักเดิมทีก็มีความบาดหมางไม่ถูกกันอยู่แล้ว ตอนนี้มาเจอในจังหวัดนรกนี้ด้วยทำให้สองเท่านี้สงสัยว่ากลุ่มนี้คือผู้ที่เป็นฆาตกรที่ตนกำลังตามหา ตอนนี้ยังพอมีเวลาให้สองฝ่ายได้แซะกันนิดหน่อยสำนักวิญญาณก็สเลยว่ามาได้ยังไงบังเอิญหรือว่าตั้งใจทางสองแม่นางก็ปิดบังข้อมูลเกี่ยวกับหาทางกวิญญาณที่หายไปและปฏิเสธพลวันบอกพวกตนบังเอิญผ่านมาด้วยเหตุอันจำเป็นเร่งด่วนเลยไม่ได้แจ้งไปว่าพวกตนจะเข้ามาทางพื้นที่นี้ แต่ข้อมูลที่บอกคือตอนนี้มีนักบำเพ็ญระดับหยวนอิงตามมาข้างหลัง โดยที่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวตอนนี้ทั้งหมดก็แตกตื่นและพยายามหลบหนี โดยศิษย์สำนักวิญญาณบอกให้คนของตนหนีไปรายงานบรรพจารย์ขณะที่ศิษย์สำนักเกตคลื่นวิญญาณก็ตกใจที่ถูกหลอกให้มาเผชิญหน้ากับระดับหยวนอิง มาแล้วเทพสังหารหาลี่มาในเวอร์ชั่นเดอะแฟลชใส่ปีกเลยใช้ปีกวายุอัศนีบวกทักษะไฟลมกรดดำดินเพื่อไล่ตาม ระหว่างทางก็กำจัดศิษย์สำนักวิญญาณและผู้ติดตามรวมสิบเจ็ดคนอย่างรวดเร็ว ถึงแม้อีกฝ่ายจะยกชื่อบอกว่าตนเป็นศิษย์ของนักพรตสุยหุนผู้คุ้มกันของนายน้อยประจำสำนักวิญญาณ หาลี่บอกไม่ต้องแนะนำไปหรอกข้าจำได้ส่วนของเหล่าก็ถูกฆ่าสังหารตุยไปแล้ว ทำเอาผู้เฒ่าสวีร้องเลยแบบนี้ครูก็ไม่รอดชูก่อนตายยังขู่หาลี่ว่าจะเป็นศัตรูกับกลุ่มสมาพันธ์คุณธรรม จากนั้นโจมตีต่อด้วยดาบอัศนีไผ่เขียวและทีมแมลงกินทองเวอร์ชั่น สี่จุดศูนย์ วิวัฒนาการมาเต็มที่ สรุปยกตี้จ้า ในการไล่ล่าสังหารคนของสำนักเคลื่อนวิญญาณหาลี่สัมผัสถึงตัวตนของแม่นางฮั่นอวินจือแท้จริงแล้วคือหนานกงหวานรักแรกของเขา ด้วยเห็นแก่อดีตเขาได้ปล่อยแม่นางฮั่นและแม่นางหลิวคือศิษย์พี่หญิงจากสำนักอวีหลิงกับศิษย์น้องหลิวรอดจ้า งานนี้ทำเอาฮั่นอวินจือศิษย์พี่หญิงจากสำนักอวีหลิงที่รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์รู้สึกงุนงงที่ตัวเองไม่ถูกทำร้ายหรือแม้แต่ถูกค้นถุงเก็บของทำให้สงสัยว่านักบำเพ็ญหยวนอิงผู้นี้อาจรู้จักตน เออรู้จักดีด้วยแหละ หลังจากนั้นหาลี่ก็แถกับอินเย่ว่าที่ตนไว้ชีวิต ฮั่นอวินจือไม่เกี่ยวกับความสวยหรือตัวตนของนางเลยแต่เขาสนใจในตะขาบน้ำแข็งหกปีกที่อยู่กับนางตะขาบน้ำแข็งหกปีกคือแมลงประหลาดลำดับที่สิบแปดสัตว์วิญญาณโบราณที่มีสายเลือดมังกรแท้คุณสมบัติน้ำแข็งคืออยากเป็นคุณหาลี่ทายาทของคุณยายวรนาถ ส่วนกรณีแม่นางหลิวเพราะเขาสนใจวิชาควบคุมแมลงของสำนักอวีหลิง แต่จริงๆแล้วหาลี่ยอมรับว่าที่ปล่อยฮั่นอวินจือไปเพราะบนตัวนางมีนานกงหวานอยู่เล็กน้อยเล็กน้อยน้อยจริงๆและตน ยังไม่ถึงขนาดเป็นคนไร้หัวใจ แต่ถึงกระนั้นหาลี่มั่นใจว่าเมื่อถึงแคว้นซีแล้วการเปิดเผยตัวตนก็จะไม่ส่งผลกระทบใดๆเพราะสำนักลัทธิฟ้ากับลัทธิมารเป็นศัตรูกันอยู่แล้วและตอนนี้เขาก็ไร้เทียมทานในการจัดการนักบำเพ็ญแตกหน่อแล้ว เอาล่ะครับจบไปแล้วตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อ้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์รัวๆด้วยนะครับ รักนะทุกคน